สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับ Tan Tasty Channel นะคะ คลิปนี้พี่แตนก็จะชวนทุกคนมาทำขนมปังนิ่มนะคะ แล้วก็จะเป็นไส้ทุเรียนหมอนทองลาวาค่ะ ส่วนผสมพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างในการทำไส้นะคะ ก็จะมีนมสดค่ะ นมข้นจืด ไข่ไก่ แป้งกวนไส้ น้ำตาลทราย แล้วก็เนื้อทุเรียนหมอนทองนะคะ เราเอาไปบดให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เราจะนำส่วนผสมทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นเนยสดกับทุเรียนนะคะ ผสมลงในถ้วยเลยนะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้ละลายค่ะ ให้ส่วนผสมของไข่และแป้งและน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ คนจนส่วนผสมของแป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็เอามากรองค่ะ แล้วก็จะเอามากรองด้วยกระชอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือเกลี่ยๆให้ส่วนผสมละลายดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมตั้งไฟเลยค่ะ นำส่วนผสมที่เรากวนและแตกละลายดีแล้วนะคะ เทใส่หม้อกวนเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อทุเรียนที่เราบดแล้วนะคะ เปิดแก๊สด้วยไฟอ่อนๆ ถึงอ่อนที่สุดเลยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะ คนไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยนะคะ จนกว่าแป้งจะขึ้นเงา แล้วก็เหนียวเหนืดนะ ส่วนผสมนี้จะไหม้ก้นง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องกวนไว้ตลอดเวลาจนกว่าแป้งจะขึ้นหน้าหรือแป้งสุกนะคะ แล้วก็เหนียวหนืดนะ ก็จะได้แป้งเหนียวหนืดลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะปิดไฟไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เนยสดลงไปค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สด้วยไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะ คนให้ส่วนผสมของเนยสดละลาย คนจนเนยสดละลายก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ยกออกจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมแป้งโดกันนะคะ ส่วนผสมแป้งโดพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะ เราจะเอาส่วนผสมของแป้งโดทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นเนยสดนะ ผสมลงในโถตีแป้งค่ะ วิธีการผสมแป้งโดของพี่แตนอาจจะไม่เหมือนใครนะคะ พี่แตนใช้วิธีการง่ายๆ แล้วก็รัดขั้นตอนที่สุดเพื่อให้เราประหยัดเวลาในการทำงานเนาะ แล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่องตีแป้งนะคะ ตีให้ได้ประมาณสัก1นาทีก่อนนะ เพื่อให้ส่วนผสมของแห้งและของเหลวเข้ากันดีก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่เนยสดลงไปนะคะ เนยสดพี่แตนใช้เนยสดรสเค็มเนาะ แล้วเราก็จะตีต่อจนแป้งเนียนเลยนะคะ สำหรับเครื่องนี้ใช้เวลาตีอีกประมาณ 15 นาที แป้งก็เนียนแล้วก็ ใช้ได้แล้วนะคะ ลักษณะของแป้งที่เนียนได้ที่แล้วก็จะ ผิวเรียบนะคะ แล้วก็เป็นฟิล์มแบบนี้เลยนะ ทาพื้นที่เราจะปั้นด้วยมาการีนหรือเนยขาวก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ แป้งติดโต๊ะเนาะ แล้วเราก็เอามาตัดแบ่งก้อนละ 40-45 กรัมนะคะ แล้วก็คลึงแป้งให้เนียนเลยนะคะ เมื่อคลึงแป้งเสร็จแล้วนะ เราก็จะเตรียมถาดขนาด 10.5 x 12 คูณ 2 นิ้วนะคะ ทาเนยขาวหรือมาการีนให้ทั่วถาดเนาะ แล้วก็นำแป้งโดที่เราคลึงเสร็จแล้วค่ะ วางลงในถาดแถวละ 3 ก้อนนะคะ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ 60 นาทีเนาะ โดยใช้พลาสติกคลุมถาดไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งแห้งเนาะ อันนี้ครบ 60 นาทีแล้วเราก็จะได้ลักษณะแป้งขึ้นเป็น 2 เท่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดก่อนนะ นมข้นจืดเป็นนมชนิดเดียวที่เราใช้ทำตัวแป้งโดนะคะ เราจะทาก่อนอบเพื่อให้แป้งมีความมันเงา อบออกมาแล้วก็ผิวจะได้ไม่ด้าน จะได้สวยงามนะคะ ดูน่าทานค่ะ ก่อนเอาเข้าเตาอบนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ เพื่อให้อุณหภูมิของเตาคงที่เนาะ เสร็จแล้วเราถึงจะปรับไฟบนนะคะ 180 ไฟล่าง 160 ค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ 13 นาทีพอนะคะ แล้วก็จะได้ขนมสีเหลืองทองออกมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความมันเงาสวยงามน่าทานเนาะ แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ แซะขอบขอบถาด เพื่อให้แคะออกจากตัวถาดออกง่ายๆนะคะ เพราะว่าจะมีส่วนของแป้งที่ติดขอบถาด แล้วก็ถ้าเกิดเราเอาออกก็จะทำให้ขนมปังเสียรูป เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ตะหลิวนี่แหละ ค่อยๆแคะออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาออกทีละอันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วเราก็จะพักขนมไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตะเกียบ แทงเข้าไปที่ตัวขนมเนาะ เพื่อให้ ขนมเป็นรูแล้วก็เป็นโพรงอยู่ข้างในอะค่ะ สำหรับบีบไส้ทุเรียนลงไปนะคะ ไส้ทุเรียนที่เรากวนเสร็จแล้วเราก็จะเอามาตักใส่ถุงบีบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายสามเหลี่ยมเพื่อที่จะบีบไส้ลงไปในตัวขนมปังค่ะ บีบไส้ให้ได้ประมาณ 20-30 กรัมต่อลูกนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะแพ็คใส่แพ็กเกจไซส์ TP36 นะคะ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบ bakery หรือว่าร้านแพคเกจจิ้งทั่วไปค่ะ แพ็คใส่กล่องละ 2 ลูกนะคะ หากใครมีข้อสงสัยสอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แตนจะเข้าไปตอบคำถามให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาสอนทุกคนค่ะ